สวัสดีครับ วันนี้ Type1Group นะครับ จะพามาชมกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู G ยี่สิบ คันนี้นะครับว่าเขาแต่งอะไรบ้างนะครับ รับรองว่าเต็มคันมากๆนะครับคันนี้นะฮะ Carbon ชุดใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวมาชมกันครับ
ติดตั้งนะครับ ติดตั้งบนลิฟต์นะครับ ที่มีมาตรฐานนะครับ เราจะดูทุกซอกทุกมุมนะครับ ให้มันเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะมีการกะระยะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลิ้นหน้าสเกิร์ตหรือ diffuser นะครับ ทุกอย่างต้องเป๊ะเข้ารูปนะครับ นี่ก็จะเป็นสเกิร์ตข้างนะครับของ M Performance นะครับ อันนี้สวยมากเลยนะครับ เป็น Carbon ทั้งชิ้นนะฮะ หล่อๆเลย อันนี้ก็มาต่อที่ diffuser หลังนะครับ diffuser ก็เหมือนกันครับ ขึ้นลิฟต์แล้วจะติดตั้งง่ายครับ อันนี้ดูจะเข้ารูปเข้ารอยมากๆนะครับ จะแบบ เนียนมากนะฮะ อันนี้ เงามากนะฮะ diffuser ตัวนี้นะฮะ สวยครับ จี ยี่สิบ สเกิร์ตข้างอีกข้างนึงนะครับ อันนี้ก็ คมๆเลยครับ นะ สวยๆครับ พี่ที่ใช้ จี ยี่สิบ นะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับว่า ลงพื้นมาแล้วจะสวยขนาดไหนนะฮะ เชิญครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นลิ้นหน้านะครับ ต่อกันเลยนะครับ บางมากขับง่ายครับคันนี้นะฮะ เงามากนะฮะ ลิ้นหน้าสวยๆบางๆนะครับ เข้ารูปครับ กระจก Carbon นะครับ สวยมากนะฮะ ต่อกันที่สเกิร์ตครับ ทั้งหมดนี่นะครับ เป็นทรง M Performance นะครับ สวยมากนะฮะ Carbon นี่เงาจับมากๆเลยครับ ต่อที่สปอยเลอร์หลังครับ โห คมครับ เว้าตำแหน่งชัดเจนนะครับ สวยงามตรงเป๊ะครับผม ต่อกันที่ diffuser หลังครับ ลิฟต์หลังก็พอดีเลยนะครับ ไม่ต้องหยอดซิลิโคนนะฮะ สวยๆครับ งานเนียนมากนะฮะ ชิ้นเดียวเลยนะครับ วันนี้สวยๆ ไม่ต้องตัดต่อแต่งนะฮะ ก็ไหลไปที่สเกิร์ตข้างครับครั้งหนึ่งนะครับ เขาออกแบบมาดีมากเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะ เว้ารับกับตัวเลนนะครับ ด้านล่างนะครับ สวยเลย นะถ้ามองจากมุมนี้ก็จะหล่อมาก ติดต่อ ติดต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ